รวมรถ7ที่นั่งผ่อนเริ่มต้น 5,000 ราคาเริ่มต้น 319,000 บาท ดูรถไปกับซันสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่รถมือสองทีอาร์คาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอมาประเดิมด้วยนี่รถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่ราคาดีมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ 7 ที่นั่งของเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 319,000 บาท ผ่อนสบายๆนะคะ เพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วรถทุกคันของที่ทีอาร์คาร์นะคะ ตรวจรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดูใบตรวจรถได้เลยนะคะ ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะ รับประกันนะคะ โครงสร้าง 5 ดาวแน่นอนนะ มาที่คันแรกเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ กับ Toyota Sienta ของเรานะคะ บอกได้เลยว่าราคาดีมาก ตอนนี้นะคะ Sienta ของเราราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วได้เป็นปี 2022 นะ นี่กระจังหน้าสวยมาก ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆนะคะโอ้เขาทำออกมาได้ดูดีนะ ตาไฟของเขานะคะ เรียกได้ว่าเป็นคมชัดมากๆนะ สวยส่องสว่างดีนะคะ ตัดมาด้วยโครเมียมตรงกลางเลยนะ ดีไซน์สวยมาก นี่ไฟตัดหมอกของเขาก็มีมาให้นะคะ เผื่อบางทีเนาะเราเดินทางนะคะ กลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยส่องสว่างให้เรามากขึ้นนะคะ นี่นะคะล้อของเขาได้เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วย บอกได้เลยว่ายางยี่ห้อเกรดดีนะคะ สวยคันนี้บอกเลยลงตัว เป็นรถ7ที่นั่งที่แบบว่าขับสบายนะคะ ขับสะดวกมากๆ นี่บอกเลยภายในนะคะ สวยงามสมบูรณ์มากๆ ได้เป็นภายในสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาทำออกแบบมาได้ดีนะ คือพื้นที่ใช้สอยเขาเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วด้านข้างเนาะเขาจะมีพื้นที่ให้หมดเลย ไม่ว่าจะด้านซ้ายด้านขวานะคะ ตรงกลางเป็นหน้าจอทัชสกรีนมาให้นะคะ แล้วก็มีแอร์มาให้ครบถ้วนนะคะ เขาดีไซน์ออกมาได้รู้สึกว่ามีความโปร่งมากๆนะคะ แล้วก็ดูพื้นที่เยอะ ตรงกลางก็มีที่วางของนะคะ เกียร์อะไรสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะ ครบถ้วนมากคันนี้นะคะ คือพื้นที่ด้านในของ Toyota Sienta นะคะ บอกเลยว่าอย่างหนึ่งเลย ที่เป็นข้อดีของเขานะคือการขึ้นลงง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ ขึ้นลงได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย เราไม่ต้องก้าวยาวนะ ดูสิ พื้นที่คือก้าวง่ายมากๆนะคะ ตัวเล็กๆ สามารถขึ้นได้ง่ายสบายมากนะ แอร์ของเขานะคะ มีครบทุกตำแหน่งเลยนะคะ4ตำแหน่งนี่สวยมาก แล้วคือสามารถเปิดปิดได้ง่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเลย แล้วก็เบาะของเขานะคะ เห็นได้เลยว่าเบาะของเขานะคะ ยังแบบว่าแน่นๆนุ่มๆเลยนะ ถือว่า support สรีระได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วเขาสามารถแบบว่าเอนเอียงไปแบบนี้ได้ด้วยนะ คือรถ7ที่นั่งอ่ะบางทีเราอาจจะไม่ต้อง ทั้งต้องมีแบบว่าครอบครัวเยอะหรือว่าอยากจะได้พื้นที่เยอะก็สามารถใช้ได้นะคะ นี่ด้านหลังของเขานะคะ เป็นตาไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่น G นะสวยมาก คันนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าได้เป็นปี 2022 นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่เราเห็นได้เลยนะว่ามีเซ็นเซอร์มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Toyota Sienta ของเรานะคะ ได้เป็นปี 2022 นะคะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาที่คันต่อไปเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าไฮไลท์เด็ดมากๆนะคะ คันนี้คือ Suzuki Ertiga นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2020 นะ แล้วราคานะคะอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆเพียง 5,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ก็สามารถได้คันนี้ไปครอบครองเลย ได้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ คันนี้บอกเลยว่าด้านนอกสวยมาก ดีไซน์ของเขานะคะ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลย เขาจะมีความแบบว่าเฉี่ยวมากนะ แล้วก็กระจังหน้าสวย ไฟตัดหมอกเขามีมาให้ครบถ้วนนะคะ ล้อของเขานะคะได้เป็นล้อแม็กเลยนะคะสี two-tone แบบนี้นะคะ ถือว่าทำออกแบบมาได้ดีมากๆนะ เข้ามาดูที่ภายในคันนี้นะคะ พิเศษไม่เหมือนใครแน่นอนได้เป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วเราทำเบาะหนังให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วย ได้เป็นรถ7ที่นั่งราคาดี แล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะคะ บอกเลยสภาพเบาะเนียนกริบนะคะทำมาใหม่ให้คุณลูกค้าจะได้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ตรงกลางมีหน้าจอทัชสกรีนใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคา 300,000 ต้นๆ แต่ว่าได้ขนาดนี้เลย ทุกอย่างปุ่ม push start แล้วก็มี USB อะไรของเขาทุกอย่างเลยนะคะ ครบถ้วนมากๆ พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยนะคะทำออกมาได้สวยนะคะ ดีไซน์ดี แล้วพื้นที่ใช้สอยของเขาเยอะมากๆเลย ขอพามาดูพื้นที่ด้านหลังนะคะ นี่เบาะได้เป็นเบาะแบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่านอกจากความเงาแล้วนะ ความนุ่มความนั่งสบายของเขาก็มาเต็ม แล้วพื้นที่เขาต้องบอกเลยว่าเขาให้พื้นที่ด้านหน้ามาเยอะมากๆนะคะ ดูเราจะเห็นเลยว่าช่วงขาเขาให้พื้นที่มากว้างมากๆนะคะ นี่ขนาดว่าด้านหน้าเขาก็มีความแบบถอยหลังมานะแอร์อะไรมีครบถ้วนนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้แถวที่ 3 ก็นั่งสบาย เดี๋ยวจะเปิดท้ายให้ดูแล้วก็ดูพื้นที่แถว 3 นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยกันถึง 2 จุดเลยนะ เป็นรุ่น GX นะคะ อย่างที่บอกว่าได้เป็นรุ่นท็อปนะ กล้องมองหลังเขาก็มีมาให้นะคะ ความปลอดภัยมาเต็ม นี่คือด้านท้ายของเขานะคะ พื้นที่กว้างสบายแบบนี้เลยนะ เราสามารถทับเบาะได้ด้วยนะคะ แค่ดึงเท่านั้นแล้วเราก็สามารถทับลงไปได้เลยนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วเป็นพื้นที่แบบว่าพื้นที่ราบเรียบเลยนะ ถือว่าทำออกแบบมาได้ดีนะ นี่ดูสิ ในราคาแค่ 319,000 บาทนะคะ ได้คันนี้ไปครอบครองเลย บอกเลยว่าผ่อนสบายแล้วก็เป็นรถที่สภาพใหม่สวยสมบูรณ์มากๆนะคะ พาไปที่คันต่อไปค่ะ คันนี้นะคะได้เป็น Mitsubishi Xpander นะคะ คันนี้ได้เป็นปี 2021 ด้วย แล้วตอนนี้นะคะที่ราคาของเราราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 449,000 บาทเท่านั้นเอง ได้ Xpander ไปครอบครองนะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์ดีมาก กระจังหน้าคือเท่มาก คือโฉบเฉี่ยวสุดๆ แล้วคือทำตาไฟออกมา คือเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไฟเขาเล็กหรือเปล่า แต่บอกเลยว่าการส่องสว่างเขาดีมากๆนะคะ นี่ทุกอย่างคือลงตัวมาก แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาแล้วด้วยนะ บอกเลยทุกคันได้ไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบโอ้ดีนะ นี่ยางของเขาได้เป็นล้อแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าดีไซน์ไม่เหมือนใครนะ เข้ามาดูภายในนะคะ ได้ smart keyless ด้วยสองข้างนะคะคันนี้ เข้ามาภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยเบาะบอกได้เลยว่าสวยมาก แล้วก็พื้นที่ด้านในเนาะเราจะรู้สึกว่าเขาตกแต่งออกมาได้ดีมากๆนะคะ ภายในสวยสะอาดตามากเลย ดีไซน์ดีนะ คือพื้นที่ทุกอย่างดูเป็นสัดเป็นส่วน แม้กระทั่งช่องว่างตรงนี้เขาก็ยังมีมาให้เรานะคะ คู่มือ book นะคะ มีครบถ้วนทุกอย่างเลยนะ สวยสมบูรณ์แบบมากดูสินี่แอร์ของเขาเรียงลำดับมาได้ดีมากๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมาก ราคาดีด้วยนะคะ ราคาอย่างที่บอกว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อย่างหนึ่งเลยของ Xpander ที่ชอบมากเลยคือเบาะของเขานะคะ เราจะรู้สึกว่าเบาะของเขาคือนุ่มแล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ แล้วก็คือทุกอย่างอะทำออกมาได้ดีนะ สามารถพับเบาะได้ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังอะเขาจะแบบว่าสามารถได้นั่งกว้างสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แอร์ก็ปรับได้นะคะ ส่วนหัวได้ทุกอย่างเลย คันนี้แบบว่าแอบมีพรมมาให้คุณลูกค้าด้วย เป็นสีแบบแดงสีเขียวแบบนี้นะคะ เพิ่มกิมมิคเล็กๆ น้อยๆไปนะ ด้านท้ายนี่คือตาไฟของเขานะคะ สวยสมบูรณ์มาก เซ็นเซอร์ก็มีมาให้ แล้วก็กล้องมองหลังก็มีมาให้นะคะ แล้วอยากให้ดูเลยคันนี้ อยากจะให้ดูว่าพื้นที่แถว3เขาอะคือพื้นที่กว้างจริง เนี่ยคือพื้นที่เขาแบบว่าโอ้โหนั่งได้กว้างมากแล้วเขาเอนลงมาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีคือเวลาเราเดินทางไกลเนาะแถว3นั่งสบาย ไม่เกี่ยงกันนั่งด้านหลังแน่นอนนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Mitsubishi Xpander นะคะ ราคาตอนนี้ของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 8,000 บาทนะคะ ได้คันนี้ไปครอบครองเลย มาที่คันต่อไปค่ะกับ Toyota Sienta อีกแล้ว แต่คันนี้พิเศษกว่าเพราะว่าเป็นรุ่น V นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดในรุ่นนะคะนี่ดีไซน์ด้านหน้าของเขาจะคล้ายๆกับคันแรกนะคะ แต่ว่าเขามีกล้องมองหน้ามาให้ด้วยไฟตัดหมอกเขามีมาให้ครบนะ ดีไซน์สวย แล้วก็ล้อของเขานะคะ ก็ได้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะ ข้อดีของคันนี้จะมีหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะได้เป็นล้อแม็กไฟตัดหมอก ความประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วเขาได้เป็นเบาะหนัง คันนี้นะคะ ด้วยความว่าเป็นรุ่นท็อปเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดีไซน์สวย คือเซียนต้าข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ อย่างที่บอกไปว่าพื้นที่เขาให้มาเยอะมากๆ แล้วเราจะรู้สึกว่าโปร่งเขาจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ คันนี้บอกเลยตอบโจทย์ แล้วชอบอย่างหนึ่งอ่ะคือที่วางแก้วเขานะ ด้านข้างคือถือว่าทำออกมาตอบโจทย์มากนะ เพราะว่าบางทีเนาะเราเดินทางเราก็จะมีแก้วติดตัวอยู่เสมอเลย ด้านหลังนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นประตูสไลด์นะคะสองด้านแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจอดพื้นที่ในบ้านเนาะมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องเปิดประตู ซึ่งเขาจะใช้พื้นที่เยอะกว่าไงถ้าเวลาเราเปิดประตู แต่คันนี้พอสไลด์ค่ะ คือพื้นที่ไม่ต้องเยอะมากก็สามารถลงได้นะคะ ตรงกลางของเขานะคะ มีหน้าจอมาให้แล้วด้วย คือรถ7ที่นั่งที่มีหน้าจอคันนี้ราคาดีด้วยนะคะ นี่แอร์ด้านหลังนะคะ มีครบเลยอย่างที่บอกว่าเป็นเบาะหนังเบาะของเขาก็จะสูงๆแบบนี้นะ มีที่วางหมอนหัวครบถ้วนนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังก็กว้าง ตกแต่งพรมกระดุมให้ลูกค้าหมดทุก ทั้งคันเรียบร้อยแล้วด้วย แอบอย่างหนึ่งคันนี้แอบมีกระจกส่องมาให้กับคุณลูกค้านะคะ2จุดเลย น่าจะเป็นคนเก่าที่เขารักรถมากๆนะคะ เขาก็เลยติดไว้ให้นะ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่ด้านหลังค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะนี่คือด้านท้ายของเขานะคะ ด้านท้ายสวยมาก ออกแบบมาได้ลงตัวนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าความปลอดภัยเขาก็มาเต็มเนาะเซ็นเซอร์2จุด กล้องมองหลังก็มีมาให้ แล้วก็แอบพับเบาะให้ลูกค้าดูว่า ถ้าเราพับเบาะเสร็จแล้ว พื้นที่ด้านหลังจะเป็นยังไงนะคะ นี่คือพื้นที่เวลาหลังจากเราพับเบาะลงไปเรียบร้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าพรมกระดุมรอบคันเนาะพื้นที่ถือว่าให้มาเยอะนะเนี่ยเวลาเราส่องไปยังไงเราจะเห็นความโปร่งของคันนี้เลยนะคะ ขับดีขับสบายแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่ขนาดกระทัดรัดทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งที่แบบว่าขับง่ายๆ บางทีเนาะมีลูกเล็กหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่านั่งสบายขึ้นง่ายลงง่ายทุกคันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะกับรถ7ที่นั่งของเรานะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นค่ะแล้วที่สำคัญได้เป็นปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะกับรถ7ที่นั่งของเรานะคะ หรือใครชอบรถ7ที่นั่งที่ไซส์สูงขึ้นมาหน่อยก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าของเรานะ มีรถ7ที่นั่งให้เลือกเยอะมาก มีรวมๆนี่น่าจะ100กว่าคันได้เลยนะคะรถมือสองทีอาร์คาร์ของเรานะคะ มีด้วยกัน2สาขานะคะ สาขาแรกอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 73 ค่ะ และสาขาที่2นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 46 48 ค่ะ เปิดทุกวันทำการนะคะ ตั้งแต่ 8:30 นถึง 5:30 นเลยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากจะดูรถอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทีอาร์คาไว้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ